แล้วแม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังบ่คะ
บ่ได้เสียจ้ะฟรีดาวน์ส่งฟรีจ้ะ
บ่ได้เสียเนาะ
แค่วันเดียวก็ได้รถแล้ว
ใช่ไหมคะ วันเดียวก็อนุมัติแล้วนะคะทีนี้วันนี้คุณแม่ได้ใช้เงินในการออกรถไหมคะ
จ้ะอนุมัติ ไม่ค่ะ0 บาท
การันตีจากคุณพ่อครับ รับรถ0 บาท
0 บาท
ออกรถผู้เดียวบ่มีคนค้ำ
ผู้เดียวครับ